เจ้าโอ้โหยังไม่บอกเลยจ้าโอ้โหเจ้าสวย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 จ้า <laughs> สวยเออ ไม่ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมา
ใส่ชุดสีเขียว
พาน้องจันเจ้านะครับใส่ชุดซ้อมใส่ชุดเล่นอีกนะครับแม่แม่ใส่ชุดสีเขียวนะครับใส่วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ฝึกให้เขาอ่า เขาเรียกไงชินนะครับให้ชินบางแม่ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าน้องเขาเคืองหรือเปล่าก็มีเคืองครับมีเคืองเล็กๆน้อยๆเพราะว่าน้องเขาไม่ได้หัดใส่ ตั้งแต่แรกๆนะครับเราก็ต้องหัดใส่ตอนนี้ก็ถือว่าหัดใส่เร็วอยู่นะครับแม่แม่ เวลาออกงานแม่ๆก็จะได้เห็นจันเจ้าใส่ชุดสวยนะครับเวลาน้องโตขึ้นนะครับ ชุดนี้ก็จะเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน เมนบ่ล่ะ
แม่น
<laughs> โอ้โหถึงเปี้ย
มาล็อกอยู่
รู้สึกว่าจะใส่ง่ายขึ้นนะครับแม่แม่อ่ะ
ใช่บอก เอาข้างล่างมั้งหรือเปล่า
เอานี้เอานี้
นี่ถึงไหมนี่
เออแม่ซี่เห็นบ่พระแม่ซี่เบิ่งหยันกล่องบ่เห็นเลยนี่ <laughs> วันนี้
นี่ไม่มีคนถ่ายให้
ไม่อยากถ่ายเองด้วยนะครับ ลองตั้งกล้องดูมุมแบบตั้งกล้องดูนะครับใช้กับไมค์นะแม่แม่ อึ๊บอึ๊บ
จับมานี่นี่มา จับมานี่มา
ก็จะมีเครื่องเครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแม่แม่ <laughs> มัดไม่ได้ไม่อยากมัดตาย ไม่อยากมัดแบบแก้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวใส่ได้ชุดทีเดียว อืม นี่ เขาใส่ผิดไล่ป่ะนี่ โอ้ใส่ชุดผิดไล่
ไม่หรอ
เออ
ถอดดิ
โอ้ย แม่นบ่แม่นแล้วเนาะโอ้ย บาทนี่ ใส่ชุดกลับทางนะครับ
ชุดนี้ใช้ไม่ยากอะถอดยากกว่า
อุ้ยบาทนี่เอา ชาวเบิ้งพี่ปื้มถอดให้แล้วนะ โอ้ย ใส่ชุดกลับด้านครับ แขวกัดเอา เอา เอาพี่ปื้มมีถอดให้แล้วเอา ใครวะ ใส่ชุดกลับทางนะครับ แป๊บหนึ่งครับถอดยากนะครับชุดนี้
ดูกล้องว่ามันเห็นไหม
เอ้ย ไปดูกล้องมาสิ โอ้ย โอ้ย ยากกว่าใส่ก็ถอดนี่แหละนะครับแม่แม่ ชุดนี้ ใส่ง่ายแต่ถอดยากครับชุดนี้โอ้ได้แล้ว เห็นไหม
เมื่อกี้มันเห็นแบบอยู่ขวาเลยหันมากลางๆ
ไม่เป็นไรให้ตั้งอยู่มุมนั้นแหละ เออเออเจ้าอย่าติด โอ้ย
เห็นใช่ได้เด็
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่
พอ
ใส่ตรงนี้ก่อนใส่ตรงกลางก่อนตรงกลางมันเชือกมันไม่มีหูหนึ่ง เออหนีบมือพี่ปื้มโอ้ย โอ้ยหน่อย
อยู่ซื่อๆก่อนติล่ะ สวยๆแม่
เฮ้ยมาดามให้ความร่วมมือนะแม่แม่ อยู่เฉยๆเลยมาดาม เอามาข้างหน้าอีกทีนี้ มาทางนี้มาทางนี้ ฮึบ ฮึบ เจ้าถ้าอยู่เฉยๆก็จะเสร็จเร็วนะเจ้าก็จะไม่เคืองนะ เจ้า เออ โอ้ดึงหนังนี่นะครับแม่ๆครับหลังจากที่เรา ใส่ชุดผิดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้ใส่ใหม่แล้วก็ได้เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวดูน้องเขาก็จะมีเครื่องนะครับมีเครื่องแต่เราใส่ให้ไม่นานนะครับ แต่แต่ทุกชิ้นก็ไม่ไม่ไม่แน่นนะครับไม่แม่ไม่แน่นนี่ดู ไม่แน่นนะไม่แน่นไม่แน่น มี ระยะให้ หลวมอีกเยอะนะครับแม่แม่แต่ว่าน้องเขาก็ใส่นานๆใส่ทีก็เลยมีเครื่องบ้างนะเออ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 นั่นส้นพี่ปอนแล้ว อ่ะพี่ปอนก็จะใส่โบให้นะครับแล้วก็จะพา กินกล้วยเป็นของรางวัลนะครับ ให้เขาชินนะให้เขาเวลาเขารู้ว่าเวลาเขาใส่ชุดนี้เขาก็จะได้กินกล้วยเขาก็จะอยากใส่นะครับแม่แม่เราก็ใส่ให้เขาเรื่อยๆนะครับ มาดูกันครับแม่แม่ เออเออเออใส่ดีๆไอ้ตรงหูน้องอ่ะดูข้างล่างหูอ่ะ เออ ใส่ดีๆอ่ะน้องปินไปเอากล้วยให้พี่ปอนเร็วเอากล้วยอยู่ไหนกล้วยหมดนี่
ว่าอยู่นู่น
ปินไปเอากล้วยมาให้พี่ปอนหน่อยเร็ว โอ้โหนี่มีเครื่องนะครับก็เครื่องโบนะครับแม่แม่เครื่องโบ โบก็ยืดนะครับบอลลองยืดโบให้แม่ซีดูสิเฮ้ยจับสองข้างสิเดี๋ยวนู้น้องเจ็บหู ไหนมานี่ ดูนะครับจับสองข้างจับล่างด้วยเออโอ้โหยืดได้อีกเยอะนะครับแม่แม่
หนักเยอะ
แต่แต่ก็น้องยังมีเครื่องอยู่ไม่ชินนะไม่ชินใส่ดีๆใส่ดีๆโบ เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกสองสามลูกอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่นะครับ อ้าวโอ้โหเห็นกล้วยแล้วถ้าได้ใส่ชุดก็จะได้กินกล้วยนะเจ้าโอ้โหยังไม่บอกเลยจ้าโอ้โห นี่ขนาดยังไม่บอกอะไรนะจ้าสวยโอ้ยจ้าสวยมากครับแม่แม่เอาอีกเอาอีกเอา จ้าอีกแล้วจ้าสวยๆเร็วจ้าเออโอ้โหเป็นไงครับแม่แม่ครับ เออ จ้าสวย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 เร็วเออเออจ้าจ้าบอลขยับมาอีกโซ่น้องตึง ขยับมาอีกเออเออ <laughs> พร้อมชนนะจันเจ้าเนี่ย ขนาดเป็นสาวสวยยังพร้อมชนนะแม่แม่ เออเออเออกวนกวนแล้วกวนแล้ว เอาจ้าเร็ว จ้าสวย สวยเออ ไม่ย่อเลยเริ่มขี้โกงอีกแล้ว เริ่มโกงอีกแล้ว <laughs> ย่อด้วยย่อด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออเออ ถ้าแต่งตัวแล้วก็จะได้กินของอร่อยแบบนี้นะเจ้า สวยเร็วสวยเออเออ ไม่เอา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 ไม่สวยเออนี่นะครับ ทั้งเจ้าสวยๆนะครับแม่แม่ โอ้ยช่วงปิดเทอม โอ้จ้าช่วงปิดเทอมเด็กเขาก็จะเยอะแบบนี้นะครับ ดูทั้งน้องปินทั้งน้องฟางทั้งเพตตี้น้องเกื้อ น้อง เฟิร์นน้องปอนแล้วก็ผมนะครับโอ้จ้าโอ้โห สวยมากจ้าสวยมากจ้า จ้าจ้าเลยจ้าสวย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 จ้า <laughs> จ้าสวยสวยจ้า เออหือ สวยมากสวยมากนะครับแม่แม่ครับ ชุบชุบโอ้โหโอ้โหเหวี่ยงเหวี่ยงโอ้โหโอ้โหงอนละงอนละ งอนละเริ่มอิ่มละเริ่มอิ่มละ สวยเร็วสวยจ้าเออ โอ้โห ประมาณนี้นะครับแม่แม่เดี๋ยว เราก็จะพาน้องหัดใส่เรื่อยๆนะครับให้น้องชินไปเรื่อยๆนะครับแม่แม่โอ้โหโกรธโกรธพี่ปอนเอาโกรธพี่ปอนแล้ว จ้าก่อนเร็ว จ้าเออเออเอาเอาพี่เหลาพี่เหลาออกมาพี่เหลา พี่เหลาออกมาพี่เหลาโอ้ยเออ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 พี่เหลาสบายมากถ้าเป็นพี่หลงแหละมีเรื่อง จ้าสวยเออนะครับ โอ้โห จ้าสวยมากนะเอาเอา ได้ท่าเดียวนะครับช่วงนี้ยังไม่พ่อเลินยังไม่ฝึกอีกนะครับแม่แม่ ฝึกแค่สวัสดีก่อนนะครับ จ้าเออ จ้าทั้งคลิปนะครับแม่แม่ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่เอาจ้าเร็วสวัสดีจ้ากันเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยวายโวยวาย สวัสดีจ้าเร็ว จ้าสวย สวัสดีจ้า